เป็นไรบ้างเปล่าวะ เออ ฉันอยากสบายดี พวกนายจัดการให้เราหน่อย จัดการอะไร ไอ้โจรนี่ไง อุ้ย โจรนี่ก็วะ ก็ได้ พวกแกมาทำอะไรฉัน จะต้องเอาระเบิดที่ปา พวกแกทำร้ายเพื่อนฉัน จะต้องตาย จ้ะ โอ้ ตาย โอ้ โอ้ เมื่อกี้ผมเอาระเบิดนั้นแรงเกินไปเหรอครับ ขอโทษด้วยนะครับ คือแบบว่าฉันต้องขอโทษดีนะ ไหนศพไอ้โจรนั้นมันอยู่ไหน <gasps> โอ้โห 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 หัว โอ้โห ตัวแตกหมดเลย <laughs> ศพของชายก็มี ศพไอ้ปืนก็มี โอ้โห เศษเป็นก้ากระจายไปเลย โอ้โห โอ้โห หัวมันอยู่นี่ โอ้โห อื้อหือ เลื่อยมัน เอาเลย เอาเลยนะ มาจัดการหัว ใช้ได้ด้วยอ่ะ โอ้โห ตัวมัน โอ้โห ฉันอยากจะเชื่อเลย ฮะ มันนะ มันนะ โอ๊ย มันนะ มันนะ โอ้ย เอาละ เปิด ส่งชายกลับบ้านเลยแล้ว ได้ ฉันกลับบ้านก่อน วี วี วี